สวัสดีค่ะ อาจารย์makgypsy สื่อจิตนะคะ วันนี้จะมาทำ Pick a Card นะคะ เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจที่คุณทำอยู่เนี่ย จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวมันจะมี3กองให้เลือกนะคะ คือมีกองแรกเป็นหมาจิ้งจอก กองที่2เป็นหมาดำนะคะ แล้วกองที่3เป็นหมาบ้านค่ะ เราตั้งจิตสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเลือกกองไหนนะคะ แต่ตามคำทำนายเราจะเลือกจาก กองแรกก่อนนะคะ โอเคค่ะ ก็ถ้าใครสนใจที่จะเข้ามาดูดวงส่วนตัวเนี่ย สามารถติดต่อมาได้ที่ LINE แอดนะคะ มี แอสไซน์ข้างหน้า makgypsy นะคะ หรือ ติดต่อมาที่เบอร์ 0809705619 ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ว่า แนวโน้มธุรกิจของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ โอเค กองแรกนะคะ หมาจิ้งจอก โอเค ตอนเนี้ย คุณน่ะอยู่ในช่วง การ เหมือนหวาดระแวงกังวลใจว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยจะประสบความสำเร็จไหมนะคะ คือคุณกลัวว่ามันจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ เพราะว่า คือคุณคิดว่ามันน่าจะสำเร็จได้โดยง่าย แต่ตอนนี้คุณเริ่มระแวงว่าคุณจะทำได้หรือเปล่า แต่จากตัวตนของคุณเนี่ยบ่งบอกว่าคุณสามารถทำได้ เพราะคุณเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่ มีความสามารถ แล้วก็ มีความตั้งใจสูงที่จะทำงานตรงนี้ให้มันเดินหน้าต่อไปให้ได้ โดยเฉพาะถ้างานเรื่องนี้เป็นงานที่เกี่ยวกับการเดินทางติดต่อต่างประเทศหรือคนต่างถิ่นต่างที่ก็แล้วแต่นะคะ หรือเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ งานบริการ งานด้านการเดินทาง งานที่มีการติดต่อต่างประเทศ งานที่เกี่ยวกับของสวยงามเนี่ย บอกได้เลยว่า คุณจะทำได้สำเร็จจากความสามารถของคุณนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความกังวลนะคะ ก็ดีค่ะ คือกังวลไว้หน่อยก็ดี ก็ไม่เป็นไร คือมันจะทำให้เราระวังตัวเรามากขึ้น แต่ถามว่าคุณทำได้สำเร็จไหม ก็ทำได้สำเร็จตามที่คุณต้องการนะคะ ต่อไปไพ่กองที่2 หมาดำ นะคะ ไพ่ บอกว่าคุณน่ะ เคยมีแต่ผลงานที่คนน่ะ ค่อนข้างโอเครู้สึกดีกับการทำงานหรือการ ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณเป็นคนเก่งมีแต่คนคอยชื่นชมแต่เหมือนครั้งนี้มันจะมีบางอย่างผิดพลาดขึ้นมา โดยที่คุณนึกไม่ถึง นะคะเพราะว่าดูแล้วตอนแรกเนี่ยเหมือนทางเส้นทางที่คุณเดินหรือตัดสินใจที่จะทำเนี่ย มันโรยไปด้วยกลีบกุหลาบแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ มันเกิดปัญหาขึ้นมาละ นะคะมันเลยทำให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึกเสียความมั่นใจกับตัวเองมาก จนคุณเองอ่ะ ต้องลุกขึ้นมาแก้ปัญหา ด้วยตัวเองนะคะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบไว้ใจ คนรอบข้างหรือทีมงานคืออาจจะไม่ได้ลงมาดูแลเองอย่างชัดเจน พอปล่อยให้เขาทำมันเลยเกิดปัญหาขึ้นณเวลานี้คุณก็เลยแบบมีอาการที่แบบว่า เสียเซลล์บ้างเสียความรู้สึกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เดี๋ยว คุณน่ะก็จะตัดสินใจลุกขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเองเพราะว่าคุณน่ะรู้อยู่แล้วว่า ตอนนี้คงไว้ใจใครไม่ได้แล้วคงต้องลุกขึ้นมาแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะแล้วจากความสามารถของคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่แก้ปัญหาเรื่องหน้าที่การงานหรือสิ่งที่คุณวางแผนตรงนี้ได้อยู่แล้วคือมันจะเป็นคนอื่นทำไม่ได้คือต้องเป็นตัวคุณนะคะ โอเคค่ะไพ่กองที่3นะคะ ได้ไพ่ The Sun นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Three of Hearts นะคะ แล้วก็ไพ่ Urus คือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่หรือกิจการที่คุณทำอยู่เนี่ย ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะ ร่วมมือร่วมใจ หรือว่ามีการวางแผนมาแล้วอะที่ดีนะคะจนแบบรู้สึกว่าอีกไม่นานน่ะก็น่าจะถึงเป้าหมายของคุณได้ละนะคะเพราะว่า Three of Hearts ในที่นี้หมายถึงการฉลองชัยนะคะ แต่ เหมือนสุดท้ายเนี่ย มันจะไม่ได้ไปถึงฝั่งฝันอย่างที่คุณต้องการ เพราะว่า อาจจะเกิดปัญหาเพื่อนหรือคนในทีมงาน หรือคนที่เราติดต่อด้วยเนี่ย เหมือนกับเขาอาจจะสร้างปัญหาไว้ทำให้เราไม่สามารถแก้ตรงนี้ออกมาได้นะคะ มันเลยต้องติดขัดอยู่อย่างนั้น คือเรียกว่า ถ้าสำเร็จเนี่ยก็เรียกว่าสำเร็จไปแค่ครึ่งทางนะคะ คือไม่ได้ตรงตามเป้าหรือตามยอดที่คุณวางเอาไว้ เพราะว่าอาจจะมีคนใดคนหนึ่งในทีมงานเนี่ย ไปสร้างปัญหาหรือทำอะไรผิดพลาดขึ้นมา ซึ่งมันก็เลยทำให้ ไม่เป็นผลอย่างที่คุณต้องการนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณยัง มีแรงฮึดที่จะสู้อยู่ ก็ให้มันผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆแก้กันไปนะคะ ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนใครที่สนใจการดูดวงส่วนตัวก็อย่างที่แจ้งไปสามารถติดต่อมาได้ที่ LINE @makgypsy นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ